นี่วิธีหั่นบักแตง นี่ต้องแบบนี้ค่ะ นี่ พุ้นน่ะ เรียงสวยงาม น่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิสอนวิธีหั่นแครอทให้เป็นรูปดาวนี่ ปาดออกให้เป็นหกเหลี่ยมนี่ แบบนี้ เอามีดปาดออกปั๊บ เฮาก็บักเข้านี่ปั๊บ เอาหม่องนั้นถิ่มไป
อันบ่เอาไว้กินบ่
บ่ แล้วแต่มึง กูสิเอาส่ำนี่
เอาบักห่านี่
นั่นล่ะ จ่มดีเลยเมียนี่ ฟันคอซะเนาะ ห่ามึงอยู่ซื่อนี่ อัดคลิปอยู่นี่ ห่วย อีห่านี่ นี่พี่น้อง เฮาก็หั่นมันออกมา นี่แบบนี้ ล่ะ
นี่ สวยงาม น่ะ เอาไปตกแต่ง
น่าสิเตะมันเข้ารถ เอ้ย ข้ามคาน โอ้ จั่งใดก็บ่เข้าเว้ย โอ้ย ต้องเฮ็ดแบบนี้ มันเป็นลูกสูตรนี่ ทุ่มมันไป แล้วก็เตะปั๊บ เปี้ยว เข้าทั้งสองหน่วย ไปหาเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ง่าย เห็นหลายคลิปแล้วมันเฮ็ดนี่ สิลองเฮ็ดเบิ่งนี่ หมุนลงโคงลงโคงนี่ โอ้ ฟูองลงองลง โอ้ งามเว้ย นี่คือกัน งาม พลิกกลับทาง นี่ เอาเสียขาดบาดนี่ ห่ามึงไหม้จ้อย แซ่บบ่น้อ